วันพระใหญ่ 15 ค่ำ เดือน 12 ตรงกับวันที่ 5 เดือน 11 พุทธศักราช 2568 ถือเป็นวันมาฆบูชาแห่งแสงบุญและพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งปี เป็นวันที่ดวงจิตของเทวดาและมนุษย์เปิดรับพลังบุญอย่างพร้อมเพรียง พรหม เทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จะประทานพระมงคลให้แก่ผู้มีจิตบริสุทธิ์ตั้งมั่นในความดี วันพระใหญ่นี้ถือเป็นวันแห่งการเปิดฟ้าแห่งบุญ ผู้ใดได้ทำบุญในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการใส่บาตร รักษาศีล ภาวนา สวดมนต์ หรืออุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร จะได้รับผลบุญมากมายทับทวี เหมือนต้นไม้ได้รับน้ำหล่อเลี้ยงจนแตกดอกออกผลงดงาม ในวันพระใหญ่เดือน 12 นี้ ฟ้าดินเปิดทาง พญานาคทั้งเก้าตระกูลจะขึ้นมารับพลังบุญ เพื่อส่งต่อความมั่งคั่งให้แก่ผู้ที่มีจิตศรัทธา ใครที่ตั้งใจทำความดี ขอพรเรื่องใดก็ตาม จะมีโอกาสสมหวังโดยเร็ว เพราะพลังบุญของวันนี้จะหนุนดวงชะตาให้ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี จากติดขัดกลายเป็นราบรื่น จากขาดแคลนกลายเป็นมั่งมี คำอธิษฐานเปิดฟ้ารับบุญใหญ่ ข้าพเจ้าขอน้อมกราบบูชา พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัยในวันพระใหญ่ 15 ค่ำ เดือน 12 นี้ โปรดเปิดฟ้า เปิดทาง เปิดบุญ เปิดวาสนา ให้ชีวิตข้าพเจ้า พบแต่ความสุข ความรุ่งเรือง ความสมบูรณ์พูนสุข ขอให้บุญที่ข้าพเจ้าทำในวันนี้ และที่ได้กระทำมาทุกภพทุกชาติ หลอมรวมเป็นพลังแห่งแสงบุญ คุ้มครองให้พ้นภัย พ้นทุกข์ พ้นเวร ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดา พญานาค ครูบาอาจารย์ ผู้มีบุญทุกทิศทุกทาง โปรดประทานพรแห่งความเจริญรุ่งเรือง ให้ชีวิตพบแสงสว่างแห่งธรรม และความมั่งคั่งตลอดกาลนานเทอญ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ abhivādemi. ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันเป็นที่พึ่งสูงสุดแห่งสรรพชีวิต วันนี้วันพระใหญ่ 15 ค่ำเดือน 12 ข้าพเจ้าขออธิษฐานจิต น้อมรับแสงบุญจากฟ้า ขอให้พลังแห่งพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ หลั่งไหลลงมาโปรดดลบันดาลให้ข้าพเจ้า พ้นทุกข์ พ้นโศก พ้นภัยทั้งปวง มีความสุข ความเจริญ ความสำเร็จในชีวิตทุกประการ พุทธมหาโชค ธัมมมหาลาภะ สังฆมหาเสน่ห์ Buddhaṃ jayasiddhi, dhammaṃ ประสิทธิ์ผล Saṅghaṃ คุ้มครอง อานุภาพพระรัตนตรัยทั้งสาม จงแผ่คลุมทั่วสากลโลกา ให้ชีวิตข้าพเจ้า โชติช่วงดั่งแสงจันทร์ ให้ปัญญาแจ่มใสดั่งแสงธรรม ให้โชคลาภบังเกิดจากทุกทิศทุกทาง มะอะอุ พุทธธัมมสังฆะ ปิตามาตา เทวตาอารักษ์ทั้งหลาย จงเปิดฟ้า เปิดบุญ เปิดโชค เปิดทรัพย์ ประทานความสำเร็จทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาแจ่มชัด มีใจมั่นในศีล มีบุญหนุนให้ก้าวหน้า การงานราบรื่น การเงินเฟื่องฟู มีโชคลาภและทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือ มีคนเมตตาอุปถัมภ์ค้ำจุน มีมิตรดี ครอบครัวเป็นสุข ขออานุภาพแห่งวันพระใหญ่เดือน 12 นี้ โปรดเปิดประตูแห่งบุญ ประตูแห่งโชค ประตูแห่งวาสนา ให้ชีวิตข้าพเจ้ามีแต่ความรุ่งเรือง ดั่งแสงจันทร์เพ็ญอันบริสุทธิ์ในคืนนี้เทอญ คาถาพญานาคเก้าตระกูลเปิดขุมทรัพย์ใหญ่ Namo bhayānāgaṃ mahādejā mahālābha. Namo tassa bhayānāgarājā mahābalaṃ.
โอมนะคะ นาคะ นาคะ มะมะพญานาคราชันแห่งทรัพย์ จงเปิดขุมทรัพย์ในแผ่นดิน เปิดโชคลาภในสวรรค์ เปิดบุญในวารี ให้ข้าพเจ้ามีทรัพย์ล้น มีโชคใหญ่ มีวาสนา ดังเกล็ดนาคาที่แวววาว ดังบุญแห่งสายน้ำอันไม่มีที่สิ้นสุด ข้าพเจ้าขอถวายบุญนี้แด่พญานาคทั้งเก้าตระกูล ให้จงเมตตาคุ้มครอง ปกปักรักษา ให้ข้าพเจ้ามีลาภผล มีกินมีใช้ไม่ขาด มีโชคลาภหลั่งไหลมาจากทุกสารทิศ นะชาลี ติพุทธมหาลาภัง ภวันตุเม คาถาเสริมโชคลาภ ฟ้าประทานพร Namo buddhāya ma a u Itipi so bhagavā buddhalābhaṃ bhavantu me. Dhammalābhaṃ bhavantu me. Saṅghalābhaṃ bhavantu me. Arahaṃ sugato buddhasakkārena ปัญญาเกิด โชคเกิด ลาภเกิด สรรพสิ่งดีงามจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า ดังฝนบุญตกโปรยปรายจากสวรรค์ ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง สมหวังในทุกสิ่งเทอญ Namo buddhāya mahālābha bhavantu me. พุทธ ธัมม สังฆะ ปิตา มาตา เทวตา พญานาค ขอพลังแห่งพระรัตนตรัย โปรดประทานพรให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีบุญมีวาสนา สิ่งใดที่ปรารถนาจงสมปรารถนาโดยเร็ว ข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญทั้งหลาย แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ เทวดาและพญานาคทั้งปวง จงอำนวยพรให้ชีวิตข้าพเจ้าเต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จ มีโชค มีชัย ก้าวหน้าในทุกทาง ขอให้ฟ้าดินเปิดทาง บุญใหญ่เปิดฟ้า เทวดาเปิดพร พญานาคเปิดทรัพย์ ให้ชีวิตนี้อุดมด้วยความสมบูรณ์พูนสุข ทั้งลาภยศ เงินทอง ความรัก ความสงบสุข ตลอดกาลนานเทอญ วันพระใหญ่เดือน 12 นี้ เป็นวันแห่งการเปิดฟ้าแห่งบุญ ใครสวดมนต์ด้วยศรัทธาแรงกล้าในคืนนี้ จะได้อานิสงส์มากมาย ดุจสวดมนต์ตลอด 7 วัน 7 คืน ขอให้บุญใหญ่ครั้งนี้เปิดทางให้ท่าน พบแต่ความสุข ความรุ่งเรือง และโชคลาภนับจากนี้เป็นต้นไป Itipi so Bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ abhivādemi. ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันเป็นที่พึ่งสูงสุดแห่งสรรพชีวิต วันนี้วันพระใหญ่ 15 ค่ำเดือน 12 ข้าพเจ้าขออธิษฐานจิต น้อมรับแสงบุญจากฟ้า ขอให้พลังแห่งพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ หลั่งไหลลงมาโปรดดลบันดาลให้ข้าพเจ้า พ้นทุกข์ พ้นโศก พ้นภัยทั้งปวง มีความสุข ความเจริญ ความสำเร็จในชีวิตทุกประการ